ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวของครูอังคณา วันที่ เก้า มกราคม สองห้าหกเก้า แนวทางลาวพัฒนาฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ สี่ ห้า สอง จับวิน สี่ ห้า สี่ สอง และ ห้า สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยครูอังคณา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ